สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาอยู่กับช่อง เฮ้ย เรากลับมาอยู่กับช่อง JKJB Studio นะครับ วันนี้เราจะมาดูภาพหลอนติดวิญญาณเนี่ยนะ มันจริงมันต้องเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณนะ เว็บอะไรไม่รู้ผมไม่บอกแล้วกันนะ มาดูภาพแรกเลย 1 ภาพถ่ายของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังเก็บศพชายคนหนึ่งที่ปรากฏว่าในภาพมีเงาคล้ายวิญญาณที่กำลังยืนดูศพตัวเองอยู่ไหน ไหน อู้นี่ไง โถ อือหือ ชัดเลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เหมือนคนใส่รองเท้ามายืนนี้หรือเปล่า จะต่อเราก็ไม่รู้นะฮะ หน้าคนนี้ดูเครียดมาก มา 2 ภาพถ่ายบ้าน อุ้ยตกใจเสียงนกบินโถ what the fuck ภาพถ่ายบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่า100 ปี ที่จังหวัดลำปางเผยให้เห็นเงาประหลาดอยู่บริเวณหน้าต่างไหนเฮ้ยหืมเฮ้ยเหมือนคนแก่ป่ะหรือคนอะไรเนี่ยนั่งเท้าแบบแปลกๆ ดูไหมเนี่ยเว็บชื่อเว็บนี้นะคะแต่ผมไม่อ่านมาภาพลุงมายืนอะไรอยู่ตรงนี้นี่โถบ้านเก่าอายุเป็น100 ปีลุงไม่กลัวเลยเหรอหรือบ้านเขา 3 ภาพของดาราสาวดิวอาริสลาอะปะอาริสลาในรถลีมูซีนที่มาเก๊าปรากฏว่าขาของเธอในภาพดังกล่าวดูเหมือนกับขาใครก็ไม่รู้ที่มีสีผิวเข้มเข้มและรอยแผลเป็นรวมถึงขนขาอีกด้วย โอ้โห โอ้โห ขนขาไหน นี่นะ ตัดต่อบ้าความจริงค่ะ แต่ความจริงอะขาวควรจะเรียวแบบสวยๆ หรือเขาตัดต่อทำสีผิวอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้มาบอกอันไหนของปลอมไหนของแท้ ภาพถ่ายแฟชั่นของวิกกี้สุนิสาเจ็ตใช่ไหมจอเอทอเจ็ตลงในนิตยสารฉบับหนึ่ง แต่มีคนตาดีเห็นว่ามีขาใครโผล่ออกมาไหน เฮ้ย ขาใครอ่ะ คนกำลังเดินเที่ยวชมหรือเปล่า แบบเดินอ่ะ เขากำลังเดินอยู่พอดี ฮะ เดี๋ยวก่อนถ้ามันมีคนมาเดินเท้ามันคงไม่ลอยขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเห็นตัวเรายืนอยู่นี้เนาะ แปลกจริง อะไร ภาพถ่ายในงานวัดแห่งหนึ่งเผยให้เห็น เงาคล้ายคนนั่งอยู่ข้างบนสุดของชิงช้าสวรรค์ อุ้ย ลุงมานั่งอะไรตรงนี้ดูคนอื่นเขาสิคนอื่นเขาเล่นกันปกติลุงมานั่งตรงนี้โถ เดี๋ยวลุงก็ล้มหรอก มันเป็นไอ้นี่เปล่าช่างซ่อม เขายังไม่ได้บอกว่าไอ้นี่เสียเปล่าแต่คนมันก็ยืนเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวก่อน มันไม่มีใครมองเขาเลยเหรอ อัด ไอ้นี่บ้าง ล่องหนได้ แต่กล้องเดินไปถ่ายติดเขา ไม่รู้นะฮะ มันแปลกๆ เดี๋ยวขอซูมก่อน โอ้ วัดเดอะ เห็น ภาพมันดูเก่ามาก 6 ภาพถ่ายบริเวณ ต้นตะเคียนที่ติดภาพเด็กน้อยด้านขวาโดยไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้คือใครมาจากไหน เดี๋ยววะ เนี่ย โอ้ เขาแค่มาเดินเล่นหรือเปล่า นี่ก็มีหัวใครโผล่ออกมาด้วยดิ เออ ไม่รู้แหละ แต่ภาพมันดูไม่ชัด มันดูเบลอๆ ยุคไหนเนี่ย ยุคพระเจ้าเหา ยุคมหังสังจัง ไม่ใช่ละปะ 7 ภาพถ่ายที่ติดเงาแปลกๆคล้ายคนของเจ้าหน้าที่ อปพล.พัทยาในขณะย้ายรถ10ล้อไฟไหม้ ไหน เฮ้อ The Flash ปะเนี่ย หรือที่ไหนได้คนเขาวิ่งมาดูแล้ว จังหวะที่เขาวิ่งอยู่พอดีแล้วไปถ่ายเขากลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ มา แปลกๆ ภาพถ่าย ที่ติดเงาดำคล้ายคนที่หน้าต่างซึ่งเหมือนกับคุณยายที่เสียชีวิตไปนานแล้ว อุ้ย อุ้ย หน้าตาเหมือนคนแก่นะ แต่บ้านนี้ไม่สภาพไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วแหละ ดูดิ หน้าต่าง หลุดออกมาซะขนาดนี้ ว่าอะไรเพนทำอะไร สาวทำอะไรไม่รู้มันกิ้งใหญ่เลย ก็ คนเขามาสำรวจหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วเขาดันมายืนตรงนี้ แล้วถ่ายพอดีชายลึกลับที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องกลิ่นสีและกาวแป้งในพ.ศ. 2531อุ๊ยตอนนั้นยังไม่เกิดเลย ผมเกิด2552 2552นี่31โอ้ยกี่ปีนะ30 ปีได้มั้งโดยเป็นฉาก จบที่กลุ่มนักศึกษากำลังเต้นเฮฮากันอยู่แต่กลับพบชายลึกลับคน นี้โผล่มาในฉากด้วยทั้งๆที่ตอนถ่าย ก็ไม่มีฮะตอนถ่ายก็มีใครเห็นชายคนนั้นเลย ถ่ายก็มีใครเห็นชายคนนั้น ชาย คนนี้นะ โธ่มันน่ากลัวตรงไหนเขาแค่แบบไอ้นี่หรือเปล่าเดินมาด้วยเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ ยังจ้องมาคนนี้หรือเปล่าเขาว่ามาถ่ายด้วยหรือเปล่าแบบเดินมาแวะถ่ายด้วย ไม่น่าใช่ผีให้ผีมันควรจะเป็นเงาลางๆ10ภาพถ่ายก็จบไปแล้วนะครับเอ้ยยังไม่จบดี10ภาพถ่ายในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัด ปัตตานีเมื่อแม่ถ่ายภาพลูกสาวแต่ติดรูปร่างของหญิงปริศนาขึ้นมาเฉย What the fuck What the fuck มันมีกี่อันดับเนี่ยน่าจะเยอะอยู่เนาะน่าไม่ใช่10อันดับแล้ว What the fuck คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยคุณกระโดดโลดเต้นหรือเปล่า คุณใช้แอปอะไรป่ะเนี่ยยืดตัว 11ภาพถ่ายในตำนานที่เห็นเป็นคนนั่งอยู่บนโลงศพอย่างชัดเจนแถมลักษณะสีผิวของเขายังไม่เหมือนคนปกติ ทั่วไปอีกด้วย โอ้ย อันนี้ไม่กลัวนะกลัวคนนี้มากกว่าดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมกลัวไหมหน้าเขาเนี่ย หน้าแต่ละคนไม่เป็นมิตรกับเราเลย What the fuck What แป๊บนึงนะซูมก่อน ไม่รู้ว่าใช่ภาพไอ้นี่น่าจะภาพตัดต่อแหละเพราะเป็นเรื่องจริงไม่น่าจะเห็นชัดอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไหน ภาพของ อาสาสมัครที่กำลังช่วยเหลือผู้ชายบาดเจ็บแต่ปรากฏใบหน้าแปลกๆที่เต็มไปด้วยเลือดไหน เขากำลังมาช่วยหรือเปล่า เขามามองดูก่อน เห็นป่ะล่ะหน้าคนนี้ยังเหมือนแดงๆอยู่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเงาแสงหรือไม่ก็ไฟรถอะไรทุกอย่างเนาะ แต่มันไม่มีไฟไง อาจจะเป็นเงาแสงหรือเปล่า แปลกๆว่ะ โอ้วันเดอร์สูงหน้า เฮ้ย หน้าน่ากลัวจริง 13 งานศพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งที่ถูกรถชนเสียชีวิต โดยชายในภาพคือเพื่อนของผู้ตาย แต่สิ่งที่ผิดปกติคือมีขาปริศนาปรากฏออกมาทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีคนไปยืนอยู่แน่นอน ไหน เออ เฮ้อ ไม่รู้ เป็นหุ่นเปล่า หุ่นแบบยืนแบบนี้แบบกางเกง แต่อันนี้ก็มีกางเกงนะทำไม มันดูแปลกๆ หรือคนเขายืนกำลังอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ 14 ภาพถ่ายรูปคู่กับรถพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองฮี ก็เมืองฮี โอ้โห เอาเพลงอะไรมาร้องไม่รู้ ระยองอะ ปรากฏว่ามีใบหน้าชวนสยองอยู่ที่กระจก เป็นเงาสะท้อนหรือเปล่า มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะ ตัวบ้าเลยนี่ น่ากลัว โธ่ หมูเอ้ย ท่าน สวัสดีมูน ก็อาจจะเป็นคนเขายืนอยู่ในรถแล้วมองมาที่กล้อง ไม่รู้ใช่เปล่า ภาพถ่ายของโย อะไรนะ ภาพถ่ายของโยกเยกกับน้องคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ภาพเงาสะท้อนออกมา ดังมีคนเพิ่มมา3คนได้ยังไง อุ้ย อันนี้นี่เขาเป็นคนดังนะคนเนี้ย นะ เขาเป็นคนดัง ดูเสื้อเขาแปลกๆ เฮ้ย แต่เงามันมี3คนนะ มันมีแบบ เนี่ยในนี้มันมีคนยืนแบบทำมือไว้ข้างหลังอะ อีกคนหนึ่งเสื้อนี่ แต่อันนี้ไม่มี มีแต่คนชุดดำ แปลกนะ 16 ชายคนนี้นอนถ่ายเซลฟี่คนเดียวแต่พอกลับมาดูภาพตัวเองถ่ายถึงกับช็อกไหน เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆอุ้ย ไม่รู้ละ ใส่มือปลอมไม่บอกเนี่ยมือเขาไอ้ข้างก็อยู่นี่ป่ะหรือว่ามันเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้ แต่อันเนี้ย มือใครวะ อาจจะเป็นมือของคนแบบไอ้นี่นะคะแบบ เขาทำแบบเหมือนนอนแบบอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเรียกว่าไงที่แบบเอาแขนไว้ด้านหลังหัวแล้วนอนแต่มันไม่ได้ชัดขนาดนี้อาจจะเป็นมือปลอมเปล่ามือปลอมวางไว้ ป่ะ นับไม่นั่นไม่รู้แหละ แต่มันดู มันไม่ใช่สีผิวเขานะดูดิเขาแบบตัวเนี่ยแขนเขาเล่นดูมือนี่ดีดำปี้เลย ภาพถ่าย นักเรียนหมู่ที่แม่กลองแต่ไม่มีใบหน้าเอ้ยแต่มีใบหน้าลึกลับแอบอยู่ทางด้านหลัง นี่ตรงนี้ถ้าเขาซูมให้ชัดก็ มันน่ากลัวจริง มันคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยังบอกไม่ได้ ไม่ใช่ช่วงโควิดใช่ไหมเนี่ย18ภาพถ่ายภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง มีเงาดำอยู่บริเวณนี้ไหน พี่มากเฮ้ยหน้าใครเนี่ย What the fuck หน้าใครวะอ้าปากอยู่ป่ะเนี่ยหรือแปลกๆมันไม่รู้ดิมันเหมือนหันหน้า เฮ้ยหนังเรื่องนี้มันเคยดูนี่ไอ้เรื่องนี้ ที่ผู้หญิงคนนี้เล่นน่ะ นี่คือที่ไปดูเรื่องแรกในชีวิตเลยในโรงหนัง ภาพถ่ายของอาร์ตปะอาร์ต พระสุด สมัยเรียนที่ใน ภาพมีเงาคล้ายวิญญาณโดยในช่วงที่ถ่ายภาพนี้มีเพื่อนในกลุ่มเสียชีวิตไหน น่ากลัว มันเป็นไอ้นี่เปล่าต้นไม้เงาอะไร โอ้ยอ้าวแหลกแป๊บนึงฮะหายแหลกแล้วมันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม นะ บะคนเขาไม่ยืนแกล้งบอกเฮ้ยตรงนี้มีใครอะ เหมือนมีใครนั่งเลย ช่างเถอะ20เชนธนาถ่ายรูปคู่แฟนคลับแต่ดันมีภาพ คล้ายผู้หญิง ผมยาวห้อยหัวลงมาแบบนี้ What the fuck จูออน พีเลอร์นี่มันไม่ใช่จูออนแล้วจูออนมันเป็นผู้ชายที่ เลอ มันดูแปลกๆเนาะ พี่คะพี่ไปเป็นลูกครึ่งสไปเดอร์แมนบ้างนะครับ กล้าทำสักขนาดนี้ แล้วข้างบนมันจะไม่มีใครยืนอยู่ได้ไง มันก็เป็นห้างนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็ต้องมีคนเห็นแล้วดิ แบบคนหน้าตาดี อ๋อ นี่นะคะ ก็จบแล้วนะครับ 20 อันดับนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe โอ้ดันละอย่างแปลแต่รูปนี้น่ากลัวจริง โอเคครับ บ๊ายบาย ก็ก่อนที่จะจบคลิปผมบอกเลยนะฮะ ช่วงที่หายไปนานเพราะว่า 1นะครับ ไปโรงเรียนมันเปิดเทอมแล้วกลับบ้านมาก็ต้องทำการบ้าน การกว่าจะทำการบ้านเสร็จมันก็ดึกแล้วมันก็ต้องนอนรีบไปโรงเรียน แต่ที่วงมาถ่ายตอนนี้ได้เพราะวันนี้หยุดเรียน วันพฤหัสบดี ที่เท่าไหร่ ที่น่าจะที่6 เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียนอะนะ ก็ช่องเพื่อนผมก็มีอีกหลายช่องเลยนะ ก็ขอบคุณซับที่มี 20 ซับนะ โอ้โห มันมาดีใจแทบแย่เขาทำไมว่าเป็นพันซับที่ดีใจแทบแย่ คือแค่ 20 ซับก็ดีใจแล้วอะ อยากเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มสถิติไป 30 ซับ ถ้ามันถึงก็จะดีใจก็เพิ่มไปเรื่อยๆ 40 50 60 70 80 90 100 100เนี่ยคืออย่างดีใจอะครับ ขอให้ผู้ติดตามเป็นพันคนอะดีมากนะครับ ก็ขอบคุณ 20 ซับเลย <laughs> ปกติเขาต้องดีใจที่ซับเยอะ อันนี้ผมดีใจ 20 ซับ เพราะว่าช่องนี้คือช่องที่เจริญก้าวหน้าที่สุดแล้ว ช่องเก่า EQOIO เนี่ยมันทุเรศ มันไม่ดีอะ พูดตันแค่3คนเองไม่รู้ทำไม 2คนด้วยซ้ำ แต่จะลบช่องนั้นทิ้งมาละ มันอยู่ในเครื่อง โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย รอไป 17 นาทีแล้ว โถ